สวัสดีค่ะติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะประจำวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะเริ่มต้นในส่วนของไตรมาสสามนะคะเราก็มองว่า ราคาทองคำเองเนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงมานะคะหลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญต่อออนซ์ด้วย แรงกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะคะในหลายๆประเทศที่ตอบรับในเรื่องของสัญญาณที่ส่งออกมาจากธนาคารกลางหลายๆแห่งไม่ว่าจะเป็นในฝั่งยุโรปหรือว่าในส่วนของสหรัฐเองนะคะที่มองว่าแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายทางการเงินเนี่ยกำลังจะ สิ้นสุดลงนะคะเอ่อแนวโน้มการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะกำลังจะใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะคะตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้มีแรงขายของตัวทองคำออกมานะคะอย่าง อย่างต่อเนื่องนะคะโดยก็มองว่าถ้าหลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เหรียญสำหรับราคาทองคำสปอตนะคะมีโอกาสที่จะไหลลงต่อไประดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญกันนะคะทั้งนี้ก็ยังต้องจับตาดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะหลังจากที่ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐ มีรายงานออกมาในคืนวันศุกร์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะแม้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี เนี่ยจะออกมาทรงตัวนะคะสัปดาห์นี้จะมีเรื่องของตัวเลขในภาคการผลิตแล้วก็ตัวเลขในภาคแรงงานนะคะซึ่งนักลงทุนก็ยังจับตาอยู่ว่าจะส่งสัญญาณในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดออกมาในทิศทางใดนะคะรวมถึง คอมเมนต์ของเจ้าหน้าที่เฟด ใน ที่จะออกมานะคะในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเราจึงมองว่าหลังจาก Take Profit ในส่วนของสถานะ short เดิมไปที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทใน จี เอฟ คิว สิบเจ็ด เมื่อวันศุกร์นะคะ วันนี้เนี่ยให้รอเปิด short ใหม่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะเป้าหมายทำกำไร สองหมื่น บาทแล้วก็ตัดขาดทุนเหนือ สองหมื่นสองร้อย บาทนะคะส่วน ยู เอส ดี Future เองเนี่ยเนื่องจากมองดอลลาร์สหรัฐยังแกว่งตัวออกไปในทาง sideway ในกรอบ สามสิบสามจุดแปดแปด ถึง สามสิบสี่จุดศูนย์สอง นะคะ โดยถ้ามองในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติที่ไหลเข้ามาในตลาดตราสารหนี้บ้านเราเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวโน้มของการไหลเข้าอยู่ แม้ว่าในช่วงสองวันทำการในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ขายออกมาประมาณสัก ห้าพัน กว่าล้านบาทนะคะแต่ว่าถ้าโดยรวมเนี่ย ตลอด ไตรมาสที่แล้วเองเนี่ยยังมีแนวมีภาพของการเข้ามาซื้อสุทธิเป็นจำนวนมากอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ย จึงมองว่าสำหรับในส่วนของดอลลาร์สหรัฐที่ยังแกว่งตัว ขึ้นลงไปไหนได้ไม่ไกลเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะในการเข้าเปิด short ได้นะคะในช่วงที่ดีดตัวไปที่ระดับ สามสิบสี่จุดศูนย์สาม ใน ยู เอส ดี ยู สิบเจ็ด นะคะเป้าหมายทำกำไร สามสิบสามจุดเก้าสี่ แต่ขาดทุนเหนือ สามสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ส่วน Safety Index Future นะคะเรามองแนวโน้มน่าจะซึมลงในกรอบ เก้าแปดห้า ถึง เก้าเก้าห้า นะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยก็รอจับตามุมมองเศรษฐกิจของ ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยในวันพุธนี้นะคะ ในส่วนของการประชุมกนง.ว่าจะส่งสัญญาณในเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจออกมา ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะขณะที่ปัจจัยภายนอกเองเนี่ยก็มองว่า ไม่ได้ช่วยหนุนในส่วนของตลาดหุ้นมากนักหลังจากจบไตรมาสสองไปนะคะก็น้ำหนักจะกลับมาที่ในส่วนของ ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่จะ เริ่มออกมาในส่วนของธนาคารพาณิชย์นะคะในช่วงกลางเดือนนี้มากกว่านะคะแล้วก็ในส่วนของทิศทางราคาน้ำมันที่ฟื้นตัวกลับขึ้นมาหลังจากที่มีรายงาน ตัวเลขแท่นขุดเจาะน้ำมันในฝั่งสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงสองแท่นนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคิดว่าราคาน้ำมันดีดตัวกลับขึ้นมาไม่น่าจะยืนเท่าไหร่นะคะในภาวะอุปทานที่ยังล้นตลาดอยู่ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเรามองว่าสถานะ short เดิมใน เอส ห้าศูนย์ ยู หนึ่งเจ็ด ที่เปิดไว้ เก้าเก้าสอง ก็ยังถือต่อรอทำกำไร เก้าแปดห้า ได้นะคะแต่ขาดทุนเหนือ เก้าเก้าห้า จุด ในส่วนของ Single Stock Future นะคะ ตัว ไอ วี แอล ยู หนึ่งเจ็ด ที่ short นะคะไว้ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ บาทก็รอทำกำไรที่ สามสิบหกจุดหก นะคะแต่ขาดทุนเหนือ สามสิบแปดจุดสอง ในส่วน Block Trade Corner นะคะแนะนำ ซี พี เอ็น เปิด long นะคะต้าน เจ็ดสิบจุดสองห้า เจ็ดสิบสอง นะคะรับ หกสิบแปดจุดห้า หกสิบแปด ส่วน ซี พี เอฟ แนะนำ short นะคะต้าน ยี่สิบห้าจุดสองห้า ยี่สิบห้าจุดห้า นะคะรับ ยี่สิบสี่จุดหก ยี่สิบสี่จุดสาม ค่ะสวัสดีค่ะ